สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบาและครูเรียม สัปดาห์นี้นะคะครูบาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง การเรียนรู้เครื่องหมายคณิตศาสตร์ ว้าว เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
ต่อไปนี้คือเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ง่ายๆที่เด็กๆควรรู้จักเอาไว้ เครื่องหมายบวก ใช้ในการบวก ซึ่งหมายถึงการรวมสิ่งของหรือจำนวนเข้าด้วยกัน เช่น สาม บวก เจ็ด เครื่องหมายลบ ใช้ในการลบ ซึ่งหมายถึงการหักออก ลบออก แยกออก เอาออก เช่น สี่ ลบ สอง เครื่องหมายเท่ากับ ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่เท่ากัน เช่น สาม บวก เจ็ด เท่ากับ สิบ เครื่องหมายไม่เท่ากับ ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่ไม่เท่ากัน เช่น สาม ไม่เท่ากับ ห้า และหากเราต้องการจะบอกว่าจำนวนใดมากกว่า เราสามารถใช้เครื่องหมายมากกว่านี้ได้ เช่น สิบ มากกว่า ห้า หรือถ้าเราอยากจะบอกว่าจำนวนใดน้อยกว่า เราก็จะใช้เครื่องหมายน้อยกว่านี้ได้ เช่น สอง น้อยกว่า หก เครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่านั้น อาจทำให้เด็กๆสับสน เพราะจดจำได้ยาก มีเคล็ดลับง่ายๆในการจำค่ะ คือจำนวนที่น้อยกว่าจะอยู่ด้านปลายแหลมของเครื่องหมายเสมอค่ะ
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายคณิตศาสตร์ เด็กๆเรียนรู้และอ่านตามคุณครูกันได้ไหมเอ่ย อ่ะเก่งมากๆค่ะ ครูบาขอให้เด็กๆทบทวนความรู้ที่ได้วันนี้ แล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ